เป็นประเด็นกรณีที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์โดยนายวิรัชกัลยาศิริ ซึ่งเป็นทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นหนังสือร้องเรียน เพื่อขอให้ตรวจสอบจริยธรรม ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องกรณี ที่กล่าวหาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน โดยตรงกับนโยบายโครงการบ้านหลังแรก แล้วทางคุณวิรัชก็ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน ในทำนองว่า นโยบายของรัฐบาลเนี่ยน่าจะเอื้อประโยชน์ให้บริษัท เอส ซี Asset ซึ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมจึงมองว่า ในทางทีมกฎหมาย เห็นว่ากรณีที่นายวิรัชกัลยาศิริเนี่ย น่าจะเป็นการดำเนินการในลักษณะที่เป็นเกมการเมืองมากว่ามากกว่ามุ่งประเด็นในการตรวจสอบในข้อกฎหมาย เพราะขณะนี้ทาง ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้พูดชัดเจนว่าการออกนโยบายเนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาล ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็มองว่ากรณีที่รัฐบาลมีนโยบายเพื่อจะลดภาระของพี่น้องประชาชนในนโยบายบ้านหลังแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์นะเป็นรัฐบาลมาสองปีกว่าไม่เคยทำแต่วันนี้ลักษณะทำเหมือนก้อนกรวดในรองเท้า ที่จะขัดขวางแม่รัฐบาลดำเนินการ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมจึงอยากจะถามกลับไปยัง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่า ท่านบอกว่าอยากตรวจสอบรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์ให้โอกาสรัฐบาลทำงานแต่วันนี้กลับ ให้ทีมงานหรือลูกน้อง หรือสมาชิกพรรคไปดำเนินการตรวจสอบอย่างนี้ครับ คือแทนที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยมุ่งไปแก้ปัญหา ประชาชนมุ่งในการออกนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนในการลดค่าครองชีพก็ดีลดภาระก็ดีแต่การดำเนินการของ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่าปากไม่ตรงกับใจมันตรงกันข้ามกัน สิ่งที่คุณ อภิสิทธิ์นะครับ ได้ให้ หัวหน้าทีมกฎหมายคุณวิรัตไปยื่นเนี่ยผมมองว่านี่คือเป็นสิ่งที่ กำลังลักษณะค้านแบบไม่สร้างสรรค์ไม่เป็นสุภาพบุรุษนะครับไม่มีความเป็น ความใจกว้างในทางการเมืองนะครับพูดอย่างทำอย่างหนึ่งผมไม่แปลกใจครับเพราะที่ผ่านมาท่านก็ได้ฉายาจากประชาชนว่าดีแต่พูด และวันนี้ก็ดีแต่ค้านครับไม่ได้ค้านอย่างสร้างสรรค์ที่นโยบายอย่างนี้ ทาง เอส ซี เอส ก็ชี้แจงผู้บริหาร เอส ซี เอส ก็ชี้แจงว่าไม่เกี่ยวกันเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นโครงการที่เกินห้าล้านทั้งนั้นไม่อยู่ในข่ายของของที่จะได้ประโยชน์มีแค่ไม่ถึงจำนวนน้อยมากนะครับไม่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองท่านนายกก็พูดชิงชัดก็ชัดเจนแต่วันนี้คนอื่นประชาชนเข้าใจผู้ประกอบการเข้าใจภาคเอกชนเข้าใจ นะครับ นักวิชาการ เข้าใจแต่ที่สำคัญพรรคประชาธิปัตย์กลับทำไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องที่แปลกครับ